สวัสดีค่ะวันนี้เราพามาดูเนื้อที่หกไร่นะคะตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัด อ่างทองนะคะ เอ่ออันนี้คือเส้นทางเข้าหน้าแปลงที่นะคะเป็นสาธารณะที่เรายืนอยู่ลงมาจากถนนลาดยางโดยประมาณยี่สิบเมตรนะคะถึงหน้าแปลงหน้าแปลงของเราเริ่มตั้งแต่มุมเสาไฟนี่นะคะ ทางเข้าบ้าน แล้วเราเดินตรงเข้าไป ลักษณะโฉนดจะเป็นรูปตัว L นะคะ เป็นรูปตัว L อันนี้พื้นที่มีสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะเราขายไร่ละ สี่แสนแปดหมื่น นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปดนะคะทิปเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ เนื้อที่ของเราลักษณะโฉนดเป็นรูปตัว L เนื้อที่หกไร่นะคะอยู่เขตตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ลักษณะโฉนดเป็นรูปตัว L ด้านหน้ากว้างแปดสิบเมตร แล้วก็ลึกลงไปนะคะ เป็นที่สวนเก่านะคะเป็นที่ดอนไม่ต้องถมเลย สามารถมาปรับปรุงปลูกที่อยู่อาศัย ทำรีสอร์ทที่พักผ่อน นายทุนท่านใดสนใจทำจัดล็อกก็ได้นะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ใจกลางพื้นที่หกไร่แล้วนะคะสังเกตหมุดที่เห็นนะคะ เป็นหลักเสาปูนที่เห็นนะคะ นั้นเราจะมีขอบเขตชัดเจนนะคะแล้วที่ก็จะยาวลึกลงไปถึงทิวต้นไม้สุดนะคะ สุดทิวต้นไม้ใหญ่นะคะ พื้นที่เป็นเป็นที่สวนเก่านะคะอยู่ในเขตตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะเนื้อที่หกไร่ขายไร่ละ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นัดชมได้ทุกวันนะคะ